เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมวันเดลิเปอร์นะครับผมเช่นเคย นี่อยู่กับ map Anime Saga นะครับผมแหมแค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าเราต้องมาทำอะไรใช่ไหม ใช่อยู่แล้วเราก็มาแค่ มาเปิดคลิปอะจบไปไหมไปแล้วบ๊ายบายคนดูเจอกัน เฮ้ยไม่ใช่ จะมาเล่น จะมารีวิวตัวละครที่หลายๆคนชื่นชอบกันนะครับผมนั่นก็คือ นี่พ่อหนุ่มอะตอมิก เรานั่นเองหรือ Shadow ครับผม ซึ่ง กว่าแม่งจะอีโวแม่งโคตรยากโคตรนานอะ ต้องไปรอ ลง raid <laughs> ต้องไปรอลง raid รอนู่นรอนี่กว่าจะได้โอ้โห ลำบากชีวิตเหลือเกิน ซึ่งสีของผมก็ลืมให้ดู stat นี่ ผมก็จะตามนี้เลยครับพยายามแล้วนะพยายามสุดความสามารถแล้ว สุ่มได้แต่นี้แหละ ได้แค่นี้จริงๆ <laughs> stat ผมได้แค่นี้แหละผมพยายามสุดแล้วครับ เนี่ยตามนี้นะครับ A บวก damage cooldown S ลบ เลือด SS ก็ buff ของผมก็จะเป็น buff ที่ เป็น buff support แล้วกัน มันจะเป็น buff นี้อ่ะนี่ 1% อ่ะ buff 1% ก็คือ buff heal เพื่อนอ่ะ เป็น buff support หนึ่งเรียกว่า buff support ได้ไหมได้แหละการ heal เพื่อนอ่ะ buff นี้ แต่ผมไม่รู้นะผมตกอังกฤษขอโทษด้วยครับคุณดูผมแปลไม่ออกแต่ก็ จากที่เข้าใจก็คือเหมือนประมาณว่าฮิวเพื่อนอ่ะ ฮิวคนที่อยู่ในใกล้ๆอ่ะ ขอโทษนะครับผมตกอังกฤษจริงๆอันนี้ ก็ไม่อยาก อ่านมั่วแต่ก็แปลได้แค่นั้นแหละ ใครรู้ก็บอกผมด้วยนะผมโง่ครับโทษทีตกอังกฤษเกรดศูนย์ ซึ่งอ่ะเราไปเลยเราข้ามเร็วมากเปลี่ยนเรื่องได้เร็วจริงๆ คุณนี่สุดยอดโหดวันนี้ขอส่องของกัน นี่ไม่มีซุปโอเค เรื่องได้เร็วมากคนอะไรจะโหดขนาดนี้มาของ Evo C ก็ซึ่งก็รู้กันอยู่นะครับน่าจะเป็นนี่เลยเอ้ยไม่ใช่ ไหนวะอันนี้ไงดาบซีก ซึ่งของที่ใช้ก็ตามนี้แหละ จะมีน็อตที่จากหาได้จาก raid อันนี้ก็ raid ป่าวะraid แหละอันนี้ก็ raid อันนี้ก็ raid ไอ้ส่วนนี้ก็เป็น story นะฮะ ซึ่งไอของที่ drop ยากสุดก็จะเป็นซุป ใน raid นะครับเพราะมันระดับ mythic ซึ่งของหายากจัดๆก็ตามนี้เพื่อเรา craft ของเสร็จแล้วก็ต้องมา evo ใช่ไหมก็ evo ตรงนี้เลย แนะนำว่าปั้น stat ให้ดีๆนะครับแล้วก็ evo ซะเดี๋ยวนะเคเรนใช้ซุปด้วยเหรอ ฮะ โอ้ my god ดีนะ evo ซีกอิชิพาย โอ้โหดีนะ evo ไปก่อนแล้วเพิ่งเห็นแล้วมันใช้ซุป โอ้ my god รู้สึกผมมีซุปอันเดียวมั้งตอนนั้นตอนผม evo โอ้รอดไปแม่งที่ evo ซิกทันนะเนี่ยโอเค เก็บไปแล้วเก็บไปถ้าเกิดว่าเราต้องเก็บซุป แบบแล้วซุปแม่ง drop ยาก แล้วแต่มีอีกทางนึงก็ซื้อปะซื้อจาก shop ตรงนี้แหละใช่ไหมถ้าพร้อมแล้วพร้อมใจพร้อมดูพร้อมอะไรก็โอเคไป ไปดูกันเลยว่าซีมันทำอะไรได้ ซึ่งผมจะลองเป็นนี่ Nightmare ได้ไหม Nightmare แล้วกันนะ ขออนุญาตลงเป็น Nightmare นะครับ โอเคไปกันเลยมาละ โอเค ready start โอ้นี่ไงซีพอ evo เสร็จมันก็จะมี skill นี้ขึ้นมานะครับ skill V นี่ไอ Atomic อ่ะนี่มันจะมี skill นี้ขึ้นมาจากปกติตอนไม่ evo มันจะมี3 skill นั่นก็คือ Z X C อ่ะ ใช่ไหมนี่พอ evo มันก็จะมี skill V ขึ้นมา เนี่ยนะลากมอนกันคลิกซ้ายทุกคนก็น่าจะรู้แหละเหมือนเดิมก็เลยฟันโอ้ยแล้วคุณ โง่เลยได้นะโอเค อ่ะฟันปึ๊บโอ้ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ โอเค3ทีมันจะหยุดใช่ไหมแล้วก็ฟันหนึ่งต่อ โอเค ไอตอนแรกนี้ตัดทิ้งนะคนตัดต่อไอช็อตโดนตีตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลย โอเคปุ๊บ นี่ฟันปึ๊บ อยู่ฟันก็แบบ นี่1 2 3เริ่มนะผมขอ test ผมขอลองอะไรหน่อย1 2 4 5ไหนลอง1 1 1คือฟันแบบนี้2 3 4 5 7 กด5 5ครั้งอะตี5ครั้งคลิกซ้ายโอเค get ละ get หมดละ get หมดละ get แล้วโอ้ย โอ้ย skill ไหนดี skill Z Z ไหม Z ก็ได้นะ แต่ Z มันต้องลากมอนปะเออ Z ต้องลากมอนมาแบบนี้แล้วก็ฟันแบบนี้ ปึ๊บ แล้วยางแรก ยางแรกเนี่ย ร่างแยก มันจะมีร่างแยกออกมา เป็นสองร่างแยกอะ ตามนั้นอะ คือผม skill หนึ่งมัน รวบมอนได้ดีอะ จบงานไวเดียว เพราะว่าเราจังหวะเรารวบมอนนี่คือแบบนี้เลยนะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งรวบมอนมาปึ๊บรวบ ลากมันมาแบบนี้นะลากมันมาลากมันมาให้มันกองกันอยู่ตรงกลางอ่ะ ก็ นี่ก็เอาไปแทงได้อ่ะเนี่ยให้มันอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ skill C skill Z ดิปึ๊บ เนี่ยพอมีหลุดมันก็จะมีร่างแยกสองร่างเก็บจบไปดิ เพราะว่ามันจะพุ่งไป ก็เท่ากับว่ามันปิดงานเร็วอ่ะ เห็นแล้วมา นี้ ลากแล้วอ๋อ skill C ลืมเลย skill X นี่เดี๋ยวค่อยใช้เพราะว่ามันเป็น skill heal ใช่ไหม แต่ skill C เดี๋ยวขออนุญาตใช้ skill C skill C skill C นี่มันก็โอเคนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผมลองดูนี่ผมรวบมาปุ๊บ นี่ มันต้องแบบรวบมาแบบ timing ดีๆอะครับเพราะว่าใช่ไหมแต่ timing skill C มันต้องดีมากเลย รวบมาเป็นเส้นตรงปุ๊บ skill C จบงานอะปิดงาน สำหรับด่านยาวๆ เราก็ รีบจบเลยอ่ะ ไปตีบอสด้วย รีบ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  ฮึบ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  รีบอยู่รีบอยู่โอเคเดี๋ยว ไหนๆละขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนนิดนึงนะ เดี๋ยวเขาไปฮิวเนี่ย ต้องบอสแล้วกัน เราดูทรงฮิวไปตรงนี้เราก็โดนตีเห็นไหมบอกแล้วไม่ทันขาดคำฮึบอ่ะเฮ้ยอย่ามานะอย่าไปเลย อย่าไปตีกระไซยา ไปอุ้ยอุ้ยลืม ไปลากตรงนู้นอีกอะ ต้องมาลากตรงนี้โอ้ยช่วยมันเดินฉลาดหน่อยได้ไหมครับ มันเดินมาเองเก็บวิ่งไปหามันแล้ว เห็นจังหวะนี้แล้วก็ skill C ไปเลย เห็นไหม จบงานไว โอเคเราจะฮิวกัน skill 2ก็คือฮิวนะฮะ นี่แบบนี้เลย ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ฮิวแค่นี้เอง โอเค มาฮึบ เลือด 16,000อ่ะเราจะมาโชว์ท่าที่เราเบียวๆกันนะฮะ เดี๋ยวได้เวลาละ I am
I am Atomic.
แต่เมกูน้อยโทษที อ่ะ ผมไม่ตายหรอกเพราะว่าผมลงได้แม่ <laughs> เดี๋ยวมาผมขออนุญาตรีบจบงานหน่อย ว่า มุมกว้างอยู่นะครับ งั้นแบบฆ่าบอสอย่างเดียวอะ รีบจบงานก่อนโอเคจบแล้ว ซึ่งบอกเลยว่า the best มาก แอบ Atomic Shadow เรานั่นเอง ของผม Shadow มันอยู่ที่เวล39อะไรแบบนี้39เองครับเพราะว่าแต่ถ้า ผมคิดว่าถ้าเวล100ก็อาจจะ damage แรงกว่านี้ด้วยซ้ำไอ Atomic ครับน่าจะแรงจัดเลย <laughs> น่าจะเกือบหมื่นเกือบล้านหรือเปล่าไม่รู้นะน่าเกือบหมื่นได้แหละ ถึงหมื่นแหละแต่ผมมันดัมเวล39 damage ก็ได้แค่นั้นก็ถือว่าโอเคแล้วอยู่ที่ 5,000 อ่ะ ใช่ป่ะ5,000 3,000หลักนั้นแหละ ถือว่าโอเคละ สำหรับ เฮ้ยแต่ Shadow นี่น่าจะเป็นตัวลงอินป่ะ มันมีทั้งฮิวทั้งอะไร เมื่อวานผมลองแล้วแหละ คือมันก็ใช้ได้แหละลงอินอะมันดี ฮิวหลกจุกฮิวเลือดจุกฮิวเลือด ใช้ได้เลย แล้ว skill มันมีแค่นี้แหละไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะ <laughs> ใช่ไหมก็คือผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เลยกันครับเจอกันบ๊ายบายไปแล้วจุบุจุบุจุ๊บ ไปโรงเรียนเปิดเทอมก็ขอให้ตั้งใจเรียนนะ <laughs> ครับผมขอให้โชคดีมีชัยครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันครับมุ้ย
I'm giving up, I'm letting go.
But I refuse to let it show. It's hard to smile, but I'll fake it. I'll fake it.
ねえねえ、ビッグドッグ、ビート流してよ。
A broken door, and I don't wanna fight no more. I don't think my heart can take it, can take it, no.